ฟานสติกรมาฐานกำหนดรูลมให้ใจเขาออกสองอิติยาบทกำหนดกำหนดรูการเคลื่อนไหวของร่างกายสามสัมปชัญญะกำหนดรูการคู่ไปเหลียวหน้าเหลียวหลังรู้อาการกินการเดินในการนอนจะทำอะไรก็รู้อยู่ทั้งหมดสี่ปริกูล พิจารณาการสามิบสองของร่างกายว่าเป็นของสุขภกห้าธาตุสี่พิจารณาว่าธาตุร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเต็มไปด้วยความสุขภกหกนวสีที่เรียกกันว่าป่าชาา้าเก้า ที่ท่านพิจรารณาทราบศพคือคน,นตายแล้ววันหนึ่งสองวันสามวันสี่วันห้าวนันนี่เป็นอันว่าเราเรียนกันมาจริงๆหกขั้นด้วยกันการศึกษาหกขั้นนี้ถ้าจะว่าจะไปถึงนักปฏิบัติจริงๆที่ท่านเป็นอรหันต์กันแล้วนี่ท่านบตาจาราเทรี ท่านศึกษาเท่าเราหรือเปล่าท่านได้รับคำแนะนำจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพักกินิดูกระน้องหญิงเธอจะร้องไห้ไปทำไมถึงพ่อตายแม่ตายพี่ตายผัวตายลูกตาย,ตายอาการที่ต้องพัดพรากจากคนรักคนชอบใจแบบนี้ตั้มตาที่จะเหล่าละเจ้าหลังไหลามา เพราะอาศัยความตายเป็นเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกะเชชทรงเปรียบเทียบว่าน้ำตาของเจ้ามันจะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่พราะชาติหนึ่งอาจจะไหลลงมาไม่ถึงขันแต่การเกิดของคนกับหนึ่งมันเกิดหลายวาระ แล้วการเกิดของเราจริงๆก็นับเป็นหลายๆเรียกว่าแหมหลายๆอสงไขยกับกว่าจะเริ่มตนเป็นคนดีได้มันเป็นคนเลวมามากกว่าคนดีและการที่จะมีวาสนามรมีเป็นสาวุกภูมิได้อย่างท่านปตาจาราเทรี ต่อเริ่มมาเป็นคนดีมาถึงหนึ่งอสงไขยกาไรแสงกลับอสงไขยเนี่ยมันไข่องกลับนับไม่ได้นับไปนับมานับปานับไปนับไม่ทนเรียกว่าหนึ่งอสงไข่และสองอสงไขยอะไรก็ตามแล้วก็มีกําไรแสงกลับก็เพียงแค่กลับเดียวก็เกิดกันแต่หลายหนเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้าง อาการพัดพลาดจากของรักของชอบใจสัตว์มันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันสัตว์ก็คือคนคนก็คือสัตว์คำว่าสัตว์ก็คือคนก็หมายความไอ้คนที่ทําความชั่วนะ่ะตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดชานบ้างไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างแล้วก็คลานมหาสัตว์เดชานบ้างนี่ก็คือสัตว์ก็คือคน นี่คําว่าคนก็คือสัตว์ก็หมายว่าคนก็มาจากสัตว์และคนก็เคยเป็นสัตว์ติดาชันมาก่อนนี่สัตว์ติดอาชันกับคนย่อมมีความปรารถนาเสมอกันต้องการอยู่ดีกินดีมีความสุขไม่ต้องการให้ใครมากลมเหงกําเนงร้ายเหมือนกันไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเหมือนกันนี่ เป็นอันวา่าคนกับสัตว์มีความรู้สึกเท่ากันไอ้นี่ผมพูดเรื่องอะไรพูดมาเรื่อยไปละมั้งได้พูดให้เข้าใจแต่ว่ามันคงจะไม่เข้าเรื่องเป็นอันวานนะ่าพระนาดนี้การเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีแต่ว่าความรู้สึกในจิตจิตที่เข้าไปเสียงสิทธิตในในกายมันเป็นจิตของคน ที่เขาเรียกว่าสัตว์มีความปรารถนาน้อยกว่าคนเนี่ยความจริงมันไม่จริงสัตว์มีสภาพเหมือนกับคนถูกขังที่จำกัดเขีให้อยู่คือจิตมันเป็นจิตของคนมีความปรารถนาเท่าคนแต่สภาพมันเป็นสัตว์เขาก็เลยจำกัดเขตให้อยู่ด้วยอำนาจของอกศนก,กรรมที่ตนทำไว นี่การเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสายก็ดีการหลั่งไหลน้ำตาออกมาจากการพัดพลาดจากของรักของชอบใจแต่ละคราวถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่บ่อยๆเข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าน้ำตาของเธอถ้าจะเก็บไว้มันก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ฉะนั้นขอน้องหญิงจงระงับความโศกเสถิด นี่ท่านฟังธรรมะเพียงนิดเดียวเท่านี้ท่านก็ระงับความโศก <c oughs> ต่อไปบทเป็นนามพิสุนีฟังพระธรรมเทศนาเรื่องขันห้าเล็กน้อย <c oughs> แล้วก็ต่อมากลับมาถึงที่อยู่เอาน้ำร้างเท้าลาดไปน้ำไหลไปนิดหนึ่งราดไปทีน้ำไหลเลยไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็หยุด ราดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหน่อยแล้วก็หยุดท่านก็คิดว่าชีวิตของคนอาจจะตายในปฐมวัยคนได้ไม่มัดในมัชชิมาวัยคนได้ในปัจชิมาวัยคนได้คือตายระหว่างความเป็นเด็กหรือคนกลางคนหรือว่าคนแก่ก็ได้เหมือนกันมันก็ตายจะตายเวลาไหนก็ตามขึ้นชีวิตร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรา เราไม่ควรจะยึดถือมันเพราะว่าผลยึดถือมันก็เกิดความทุกข์เปล่าเพียงเท่านี้ท่านก็เป็นพระหนานแล้วทรงพระไตรปิฎกถ้าเราจะมาเทียบกับการศึกษาของพวกเรานี่พวกเรานี่น่ากลัวความรล้ลนดีไม่ดีต้อเหล็กพืชมาขึงพวงเกรงว่าพวงจะแตก เหมือนกับท่านท่านหนึ่งในเรื่องของราของพระสูตรแต่ว่ายังไม่พูดเรื่องท่านนี่ความจริงถ้าเราศึกษากันมาจริงๆด้วยความตั้งใจฟังและปฏิบัติอาศัยกำลังใจไม่คงมีกำลังบารมีสิบครบมีจรณะสิบห้าครบมีที่บาสีครบเพียงแค่ศึกษาอนาปาอย่างเดียว พิธยยาบทอย่างเดียวสมัมปจญญะปฏิกูลท่าสีนวศีอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเราก็เป็นกอะอรหันได้เพราะว่าท่านสอนมาทัางสมถะและวิปัสนาตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านตัวท่านเองท่านนั่นหลายถามใจของท่านว่าเวลานี้อารมณ์จิตของท่านตั้งอยู่ในจุดไหน ตั้งจุดในช่วงของชานโลกีหรือว่ากำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าท่านทั้งหลายกำลังเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษที่ใช้อะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรติดใจยอยู่เลยที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าไม่ร่างกายภายในก็ดีร่างกายภายนอกก็ดี มันก็มีความเสื่อมขึ้นแล้วก็มีก็มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปท่านอยงาลายจงอย่าสนใจในร่างกายเมื่อเห็นก็สักตะวัาเห็นเมื่ออาศัยอยู่ก็รู้รู้อยู่ว่าเราอาศัยอยู่จงไม่ยึดถือในร่างกายและไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดใน,ในโลกนี้อารมณ์นี้มันก้องอยู่ในจิตของท่านหรือเปล่า แล้วท่านก็พยายามละร่างกายละความเป็นมาและความยุ่งยากของชีวิตความจุกจิตของจิตของท่านนี่มันมีอยู่มันละหรือเปล่าหรือว่ายัางยึดนั่นยึดนี่อน,นี่ดีไม่พอนั่นดีไม่พอนี่ไม่เหมาะสําหรับฉันอน,นี่ไม่ดีอะไรพวกนี้เป็นตน้นยังมีอยู่ไหม ทั้งมีอยู่ก็ชิว่าท่านยังเป็นปุถุชนคนที่ยังหนานแน่นไปด้วยกิเลสคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผมนำมาสอนไม่ได้เกิดประโยชน์กับท่านเลยไม่มีเลยท่านเพก็เป็นโมฆะบุรุษคำว่าโมฆะบุรุษโมฆะสตรีก็เป็นผู้เปล่าเป็นผู้ไร้ประโยชน์ เกิดมาเสียชาติเกิดเกิดเป็นคนแล้วก็ต้องกลับไปลงเอเวจีใหม่เพราะว่าหูฟังธรรมะอยู่ทั้งวันวันละสี่ครั้งแต่ว่าทำจิตใจให้ใสาเสะอาดจะาก,กิเลสไม่ได้สนิดหนึ่งดินแดนที่พึงต้องไปก็คือเอเวจีมหานรกทำไมจึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าหูมันหนาเกินไป ใจมันหนาเกินไปจนกทั่งบุญเข้าซึมก็ไเไ็่ได้มันไหลามาตั้งวันละสี่ครั้งแต่ยังไม่สามารถจะระคายแม้แต่ผิวหนังให้เป็นปุถุชนคนดีไม่ได้ก็ไปเอาเวจีตอนนี้สําหรับคนดีมีอยู่นี่ผมไม่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านทั้งหมดไม่ดีหรอกนะว่าสมมติว่าท่านบนรรจุ มันลงธรมะลงไปไม่ได้ได้ความจริงมหาธิปฐานาสูตรนี่เราก็มีตำราดูสอนก็สอนกันมานี่เราก็มาเข้าต้นกันเป็นวาระที่สามพระตาจาราเทรีท่านฟังนิดเดียวท่านเปรอรหันตนี่เราวนกันมาวนกันไปเรื่องนี้พานในพูดกันทุกวันปีสามร้อยหกสิบห้าวันทางทีพู้เกินกว่านะั้นอีก พูดกันมาเป็นปีๆจิตใจของท่านนนั้หลายจับไม่ได้บ้างหรือเปล่าเอาละเป็นเรื่องของท่านขึ้นชื่อว่าคนจะชั่วแล้วขึ้นชื่อว่าคนจะดีไม่มีใครสร้างให้ได้ต้องไปเรื่องของตัวเองตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนมุกคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เมื่อเราฝึกฝนตนของตอนเราดีแล้วใส่เราได้ย่อมจะได้ที่พึ่อนอวบคลพึ่ได้โดยยากเป็นอันว่าจะดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของท่านแต่ถ้าว่าชั่วเกินไปสำนักนี้ก็ไม่ต้องการท่านเหมือนกันแล้วมาเราก็มาสรุปว่านาปานุสติกรรมฐานพระพุทธเจ้าให้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกอันนี้มันทำพร้อมกันไปเลย ที sa sa a, sa sa a la, ่เราศึกษาศึกษากัมาทีละขั้นละขั้นผมก็ว่าตามแบบแต่เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาทำพร้อมกันอนาปากนุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหาใจออกนี่เป็นการระงับอารมณ์อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตนี่สำหรับอิติยาบทขณะที่เราใช้ลมหายใจเข้าออกอยู่นั่นเอง เราจะเราจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะเดินไปข้างหน้าจะเดินไปข้างหลังจะทําอะไรอยู่ในด้านอิญาบทต่างๆเรารู้หมดว่าขณะนี้เราเดินขณะนี้เรานั่งขณะนี้เรานอขนขณะนี้เราทำอะไรอยู่ในอิญาบทที่การทําเรารู้ก็เป็นการทรงสติสัมปชัญญะเอาอนาปาเป็นตัวขุม เมื่อนาปามีทาให้จิตทรงตัวคืกวอ,อกําหนดรู้ลมหายใจเขาออกทั้งนี้เพราะว,ว่าลมห้ยใจมาละเอียดเราก็จะต้องเอาใจเขาไปคอยจับให้าามารู้มันอยู่ว,าว่าเวลานี้หายใจเขา้าเวลานี้หายใจออกแล้วจะเพราะอนาปานุสติอย่างเดียวพระพระพุทธเจ้าก็อสอนนิปสัสนาญาณไว้ด้วย ทรงรับรองว่าอนาปานุสติอย่างเดียวถ้าทรงตัวก็ใช้ปัญญาเข้าถึงพระนิพพานได้ที่เด้งกล่าวว่าจงรู้ความเกิดขึ้นในกายภายนอกรู้ความเกิดขึ้นในกายภายในรู้ความเกิดขึ้นในเสื่อมไปทั้งกายกายภายในและกายภายนอก เนืร่างกายนี่เราเห็นก็สัตวะวิหินรู้ก็สัตว์วะรู้อาศัยอยู่สัตวว่าอาศัยเราไมา่ยึดถือร่างกายไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่เป็นตัวปลดขันห้าถ้าปลดกันห้าได้ก็เป็นอาราันแน่นาปานรสติอย่างเดียวท่าสอนท่านก็สอนทุกอย่างเหมือนกันว่าจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจได้เลยเอรหันหทั้งหมด นี่มารวมดูมาการปฏิบัติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเราก็ทำพร้อมกับรู้การเคลื่อนไปเขาเรียบบทแล้วก็พร้อมกับการรับรู้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำเป็นสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าทำอะไรเป็นแล้วทำอะไรผิดหรือทำอะไรถูกแล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องรู้ปฏิกโดยสัญญา ื่อการสามทสองของร่างกายร่างกายทุกส่วนเต็มไปด้วยความสุขบรบเต็มไปด้วยความโศโครเป็นขอไมน่น่ารักไมน่น่าปรารถนาไมานา่น่าพึงใจเนื้อก็รู้ว่าร่รรางกายของเราทั้งหมดประกอบาาด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเป็นสภาวะสุขบรบเนื้อก็รู้ว่าร่รรางกายของเรานี้มีสภาพเป็รซาศพที่เราทิ้งไว้แล้วในประช้า ที่ตายมาแล้ววันหนึ่งหนึ่งวันสองวันสาวันสี่วันห้าวันมีสีเขียวมีอาการเกร็งแล้วก็มีสีเขียวมีตัวเย็นชืดหน้าเข้าขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลต่อไปร่างกายสุดโทมน้ำเหลืองไหลไปหมดเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วต่อไปหนังก็หายไปเหลือแต่กระดูกก็เส้นเอ็นรัดรึง เส้นเอ็นหายไปเหรือแต่โครงกระดูกเฉยๆต่อไปโครงกระดูกก็หมดไปนี่การปฏิบัติในมาหาปฏิในกายานุปัสนามหาสติบัฏฐานนี้เขาปฏิบัติกันแบบนี้ไม่ใช่ไปนั่งไล่เบียที่รอย่งางลรอย่งางไรอย่งางธรรมนาปานสุสติให้ได้ถึงฌา,านสี่เสียก่อน แล้วก็โยนอนาปานุสติท an ิ้งไปมาจับอิริยาบถอิริยาบถพอจยรู้มั่งแล้วก็โยนทิ้งไปมาจับสัมมัญญะสัมมัญญาพอจะเข้างตัวแล้วก็โยนทิ้งไปมาจับปริกูลปริกูลพอเข้องตัวดีโยนทิ้งไปมาจับธาตุสีธาตุสีขล้องตัวดีโยนทิ้งไปมาจับตัวศี ถ้าปฏิบัติอย่างนี้อีกอกี่โกรแสนชาติมันก็ไม่ได้อะไรเลยไม่มีทางได้ทางที่ได้จริงๆเขาปฏิบัติรวมเพื่อรวมกันคราวเดียวอน,นาปานุสติกรรมฐานยืนตัวทรงขวัยเป็นการระงับนิวนรห้าประการเรื่องนิวรน,นีในมหาปฏิปทานนสรทมร้พูดธ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันในเมื่อท่านทั้งหลายยังทรงอารมณ์อยู่ในอนาปนานุสติกรรมฐานนิวรณ์ที่ไหนแล้วมันจะมากินใจหรือว่าท่านละมมตะวอัอริยาบทของท่านท่านเดินไปขา้างหน้าถอยมาข้างหลังท่านกําลังจะนั่งท่านกาลังจะทําอะไรท่านรู้อยู่ในด้านริยาบท การเคลื่อนไหวทั้งหมดเรายู้รู้อยู่มีสติสัมัยยัญญาสัมผััญญาควบคุมมันเป็นตัวสตินี่เป็นตัวสมถะภาวนาที่กล่าวมาในเมื่อจิติมันทรงอยู่อย่างนี้นิวรมันจะกินใจได้ยังไงสัมวััญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าการกระทําอย่างนี้ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างมันเป็นการควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดี ถ้ามันไม่ดีทิ้งถ้าดีทำอย่าสร้างความจุกจิตใจอย่าเป็นคนมีภาระมากอย่าติดในโลกธรรมสัมปชัญญะรู้ตัวรู้ดีรู้ชั่วรู้กิจที่ควรไม่ควรนักปฏิกุยระบับรู้สภาพของโลกทั้งหมดว่ามันเต็มไปด้วยความสุขรรก ทั้งร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นราวัตถุธาตุทั้งหมดมันไม่มีอะไรสะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกตามที่อธิบายมาแล้วแล้วธาตุร่างกายนี่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟกระจายออกไปเป็นอย่างๆพิจารณาว่ามันเป็นของสกปรกน้วสีพิจารณาเห็นเป็นซากศพเอาสิ นี่ท่านทําพร้อมกันไปนะไม่ใช่ไปทําทีละอย่างให้ใจมันทรงความเป็นเอกกตารมมีอารมณ์เป็นหนึ่งจิตจะเริ่มเป็นสุขนิวรนห้าบริการไม่ได้เข้ามายุ่งกับจิตจริต้ทกประการไม่เกี่ยวข้อง มหาปฏิปฐานสูตรเป็นสายของสุขวิปัสสโกโดยเฉพาะทำแบบง่ายๆรักษาอารมณ์ใจอย่างนี้ทั้งหระการให้ทรงตัวอยู่ตลอดวันทำได้ไหมถ้าบอกว่าทำไม่ได้ผมก็ไม่ตำหนิว่าท่านชั่วเพราะวันชั่วอยู่แล้วไม่ต้องตำหนิ คนดีชั่วอยู่แล้วไม่มีใครค้าตำหนิว่าชั่วถ้าคนดีไปทำชั่วนี่น,น่าตำหนิทำไมจึงตำหนิเพราะว่าของปกตินี้เราสามารถเห็นได้วีตารู้ไ,ได้ด้วยดั่ำนาจปัญญาสัมสามของเราไม่ต้องปัญญาดีมันก็รู้ตามความเป็นจริงได้แล้วว่าท่านนั้นหลายคิดมา่หรลเปล่า นี่หกอย่างนี้แต่ละอย่างทำได้เก่งอย่างเดียวเป็นอราหันต์หมดตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงมารวบรวมสรุปในตอนท้ายว่าท่านเพิ่งเห็นกายในกายคือร่างกายของเราเองมันมีสภาพเต็มไปด้วยความสกปรกมีสภาพไม่มีการไม่ทรงตัว เห็นกายนอกกายคือกายของบุคคลอื่นมันเต็มบรีความสุขปลกมีกายไม่สองตัวมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปก่อนที่มันจะเสื่อมขณะที่มันเกิดมันก็เต็มบรีความสุขปลกในปฏิกูลระบับพ,พิจรารณาที่อาการสามสิบสองตั้งแต่เบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงหน้าฝ่าเท้า เบืองล่างตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปถึงปลายผมทุกจุดนี้ไม่มีอะไรเป็นที่นิยมเพราะมันเป็นของกปรกเคยคิดกันบ้างไหมรับฟังกันมากแบบฉบับมีอยู่ที่แนะนำไวน้นี่ถ้าว่าจำไม่ได้ไปซื้อคัเศตที่สรานวราช ถ้าไม่เสียสต่างเสบ้างมันเอาดีก็ไม่ได้หรอกเวลาสอนน่ะสอนฟรีคือไม่จำบางทีก็บอกว่าจำไม่ได้แต่ความจริงนี่ผมไม่ได้ถึอสามรายละเอียดแบบนี้นะที่ผมศึกสามาจริงๆนี่ผมจะบอกให้ฟังอันดับแรกผมจับอนาปานุสติแล้วก็จับอิิยาบท จากนั้นก็ที่ชอบที่สุดก็คือปฏิคูณธาตุสีนวสีตัดพังไปเลยเท่านี้พอแล้วก็ใช้เวลาไม่มากเวลาเราไม่ใช้ไม่มากให้มันทรงอารมณ์อยู่ลืมตาขึ้นมากว่าจะหลับตาให้มันทรงตัวอย่าไปรักอย่างอื่นอย่าไปยุ่งอย่างอื่นมากกว่าคุณธรรมที่เราจะพึงปฏิบัติ ไออย่างอื่นกระจุงกระจิงกระจุงกระจ,จิงเห็นมาบกคร่องเห็นได้แต่จิตใจของเราที่มีช่องโหว่ไม่มีอะไรดีอยู่เลยมองมองไม่เห็นนี่นก็เหลวมากเป็นอนุว่าถทหาวัฒนาหลายมีความสนใจจริงๆในกายานุปัสนามหาฝฏิปรธานาสนสุนีท่านก็เป็นอหรหันต์แล้ว เพราะคนที่เขาเป็นอรหันนี่เขาไม่ได้ศึกษากันหมดแบบนี้นี่เขามากันอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นส่วนใหญ่ที่สําคัญที่สุดก็ปฏิกรลบัพกะทสีนวสีพระอรหันทั้งหมดถ้าไม่พ่นข้อปฏิกรลบัพเป็นอรหันไม่ได้โดยมากท่านก็ฟัดกันแหลกตอนปฏิกรลบัพน,นั่นเอง เมื่อจิตทรงตัวพิจรารณาเห็นว่าเป็นของสกปรกก็ดูที่ว่ามันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าเราอย่ายัางยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูท่านก็คงจะบอกว่าไอ้เจ้านี่โง่เหลือเกินนี่ฉันบอกเธอตรงๆแล้วนะว่ามันไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีความเสื่อมไปในทากลางมีการสลายตัวเป็นอดีสุดเธอเมื่อเห็นแล้วจงสักแต่ว,ว่าทำเป็นเห็นอย่าไปสนใจว่าร่างกายของเราเป็นเราร่างกายของบุคคลอื่นเป็นของบุคคลอื่นสักแต่ว,ว่าเห็นหัวหลักหัวต่อเท่านั้นอย่าไปสนใจกับร่างกาย นี่ในขณะที่จิตอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็คิดแต่เพียงว่าเพียงแค่ว่าพึงอาศัยอยู่เท่านั้นอย่าประยุทธ์ถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราจนเกินไปในเมื่อชีวิตร่างกายยังทรงอยู่ก็เอามันเป็นสะพานเป็นแพร่สำหรับข้ามฟากสำหรับจิตคิดปล่อยไว้เสมอว่าร่างกายที่เต็มไปได้วยความสกปรกสมมมอย่างนี้ มีสภาพใบส่งตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีการแป,ปรปลวนไปในทรากลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราไม่พึงปรารถนาต่อไปเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เราต้องการก็คือแดนอมตะที่ปราศจากขันห้าปราศจากโลภะความโลภปราศจากโทสะความโกรธปราศจากโมหะความหลง เราจะตัดเยื่อใหญ่ความเหตุร้ายสำคัญเสียสามร่การคือความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นไปเพื่อจะไม่ต้องมามีร่างกายที่เต็มปไปด้วยความสปกปรกที่เต็มปไปด้วยความเสื่อมประเภทนี้อีกเพราะว่ามันเป็นปัจจัยงความทุกข์ถ้าอารมณ์ใจของเราตัดได้อย่างนี้อารมณ์จิตก็เป็นสุขเพราะเป็นภาลา,ารอรบรรดาพระโยคาวาจรทุกท่านสำหรับวันนี้ สรุปในมาหาสติปัฏฐานาสูตรในข้อที่เรียกว่ากายานุปสสนามาหาสติปัฏฐานคือว่าเอาสติเข้าไปที่มีกําลังใหญ่เข้าไปตั้งไว้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นก,นกายในกายเห็นกายนอกกายก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายจงทรงกายตามอธัธยาศัยของท่านจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนก็ตามอธัธยาศัย คุมกำลังใจไว้ในกายานุปัสนามหาปฏิปทานทั้งหกประการเพื่อ,อนาปานุสติกรรมฐานกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกกำหนดรู้อิริยาบถการเดินไปข้างหน้าการเดินมาข้างหลังมีสัมปชัญญารู้ตัวว่าเรายกเท้าซ้ายหรือยกเท้าขวาเวลานี้ทำอะไรอยู่กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่พูดอยู่ ปาดีกูลเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสปกปรกตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าข้อห้าธาตุสีเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบกไปด้วยธาตุสีท่านน้าธาตุดินท่านลมธาตุไฟมีอาการไม่ทรงตัวมีการสลายตัวไปและมีความสปกปรกนะว่าสีในที่สุดเราก็เป็นผีมอนกับผีในป่าชาจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสงขวรสวัสดี